ฟันธงตรงนี้ได้ไหมครับอาจารย์ฟันธงตรงนี้ว่าเราจะไม่เห็นภาพสหรัฐตอบโต้ทางการทหาร
มีเงื่อนไขนิดหนึ่งฮะก็คือว่านั่นหมายความว่า ทาง ปูตินต้องไม่บ้าดีเดือดจนเกินไป
ครับ
ใช้คำของคุณดนัยนะฮะ
ฮ่าฮ่า
ถ้าบ้าดีเดือดในขณะที่เป็นลักษณะของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เขาเรียกว่า genocide หรืออะไรประเภทที่แบบ รุนแรงอย่างนั้นเนี่ยอันนี้มันอาจจะมีการบีบคั้น
ครับ
ทางด้าน ความเป็นประชาคมโลกที่จะทำให้ต้องดำเนินการอะไรไปแต่ผมก็เชื่อว่าปูตินคงไม่ทำถึงขนาด
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเขาปูตินก็ไม่ใช่คนโง่นะเขาคงไม่ทำถึงขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำอยู่ขนาดนี้สิ่งที่อเมริกาและยุโรปตะวันตกจะทำได้ก็คือการ
ครับ ครับ
sanction นะฮะการคว่ำบาตรนะฮะซึ่งการคว่ำบาตรเนี่ยฮะมันไม่ได้เห็นผลทันทีครับมันต้องใช้เวลาอีกเป็นเดือนเพราะฉะนั้นก็ตายกันพอดีนะฮะอย่างยกตัวอย่างเช่นการตัด
ครับ ครับ ครับ
เส้นสายทางการเงินของฝ่ายผู้นำของรัสเซียว่าตอนนี้เงินที่คุณฝากไว้ในธนาคารทั้งหลายที่คุณไปโกงอะไรมาเนี่ยผมยึดหมดนะ
ครับ
อันนั้นก็อันหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัดในแง่ของน้ำมันตัดในแง่ของก๊าซแต่อย่าลืมนะฮะว่า จริงๆคุณตัดนะคุณก็ไม่ได้ด้วยนะเมื่อคุณซื้อเขาแล้วคุณไม่ซื้อเขาคุณก็ไม่ได้น้ำมันด้วยเพราะฉะนั้นอเมริกาตอนนี้ยอมรับแล้วว่า
เจ็บด้วยกันทั้งคู่ ไอ้ sanction เนี่ย sanction ได้มันเจ็บด้วยกันทั้งคู่แหละ
ใช่ตอนนี้อเมริกา ใช่ตอนนี้อเมริกายอมรับแล้วว่าน้ำมันจะต้องขึ้นราคานะแต่ตอนนี้จะไปเอาน้ำมันสำรองของตัวเองที่มีอยู่ที่阿拉สกามาใช้นะฮะก็ได้ในระดับหนึ่งนะได้ระดับหนึ่งแต่ว่าโลกเนี่ยก็ต้องเตรียมรับสภาพเนี่ยฮะก็คือการที่
ห้า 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 ห้า
ราคาน้ำมันราคาสิ่งของ
โอ้เศรษฐกิจโลกนี่ยับเยินแน่ๆเศรษฐกิจโลกนี่ยับเยินแน่ๆ
การค้าจะแพงขึ้น นะฮะ ก็ถ้านานนะฮะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นใช่ครับ
คำถามคือใครจะทนได้นานกว่าใครเท่านั้นเองถูกไหมอาจารย์
หรือว่าจะสามารถหาทางออกในการเจรจาทางการทูตได้นี่เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งผมหวังว่า
มีโอกาสเหรอ
คืออย่างนี้ฮะ ถ้าสมมุติว่า ยุโรปนะฮะโดย เป็นตัวตัวเองมากขึ้นเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องฟังอเมริกามากมายนักทีเดียวเพราะรู้ว่าอเมริกาก็ไม่ได้ร่วมหัวจมท้ายได้เหมือนเดิมเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้ายุโรปสามารถยินยอมสัญญาได้ว่า จะขอรับยูเครนเข้าเป็นสหภาพสมาชิกสหภาพยุโรปนะฮะตามที่ยูเครนต้องการนะฮะแต่จะไม่รับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกเนโต้
ครับ ครับ ครับ
คนละอันกันนะฮะสหภาพยุโรปกับเนโต้คนละอันกันสหภาพยุโรปนี่คือการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปเฉยๆแต่ว่าเนโต้นี่คือ
ครับ ครับ เป็นสมาชิก EU กับสมาชิก NATO เนี่ยมันแยกส่วนกัน
ถูกต้องมันคือการทหารกันนะเพราะว่าเนโต้นี่ก็คือพูดง่ายๆว่า
ครับ ครับ
อะไรฮะ ทางด้านการทหารที่รวมตัวกันต้องอย่างนั้นฮะ
ครับ
ทีนี้ถ้าตรงนี้ถ้าทางยุโรปเสนออย่างนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าปูตินรับ นะฮะ
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่า ทางยุโรปก็คงไม่กล้าทำอย่างนี้คงไม่กล้าในขนาดนี้และที่สำคัญคือตอนนี้มันผมคิดว่ามันอาจจะเลยจุดนั้นไปนิดหนึ่งแล้วการที่ปูตินเนี่ย
อืม
บุกเข้ามาถึงเมืองหลวงเนี่ยนะฮะแล้วก็คือตอนนี้ปูตินความคิดของปูตินตอนนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดนะฮะก็คือยึดยูเครนเลยนะฮะแล้วก็เอาไอ้รัฐบาลที่ปัจจุบันที่โปรตะวันตกเนี่ยออกไป
อืม อืม อืม
นะฮะ
ฮะ
แล้วเอาก็ใส่รัฐบาลใหม่เข้ามาให้เป็นรัฐบาลที่
ครับ
pro รัสเซีย แต่ให้ปกครองเองนะฮะไม่ยึดให้ปกครองเองเป็นยูเครนแต่เป็นยูเครนเหมือนกับเป็นเหมือนเป็นรัฐในอารักขานะคือคล้ายๆว่าเป็นรัฐที่แบบซีกับ
ครับ ครับ เป็นประเทศบริวาร
คล้ายๆอย่างนั้นนะผมว่าตรงนี้รัสเซียคง
เป็นประเทศบริวารฮะแต่ปกครองตนเองโอเค
ใช่ไม่ได้ยึดเลยไม่ได้ยึดเลยอาจจะเกินไปนะฮะแต่ว่าเหมือนกับมันก็เหมือนกับยึดนะฮะคือพูดง่ายๆว่าเป็นรัฐบาลที่เป็นอะไรดีใช้คำว่าอะไรเป็นลูกน้องของรัสเซียทำนองนั้นคล้ายๆอย่างนั้นครับ
ครับ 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 ครับครับสรุปแล้วนะอาจารย์เราคงจะไม่ได้เห็นภาพการตอบโต้ทางการทหารทั้งจากฝั่งสหรัฐแล้วก็ฝั่งยุโรปยุโรปเองก็ไม่กล้าที่จะเคลื่อนทางการทหารตอบโต้ทางการทหารเช่นกันเพราะไม่พร้อม ประเมินแล้วยังไงก็สู้รัสเซียไม่ได้
คือเคลื่อนโดยตรงไม่ได้ฮะเคลื่อนโดยตรงเข้าไปเองไม่ได้เพราะว่าอย่างนี้ฮะเพราะว่ายูเครนนั้นไม่ใช่ประเทศในเนโตเพราะฉะนั้นจึงไม่มีสิทธิ์เคลื่อนกำลังเข้าไปแต่สามารถช่วยโดยการที่ส่ง
ฮะ ฮะ
supply
ครับ
ส่งรถถังส่งอาวุธส่งยุทโธปกรณ์ส่งคนไปช่วย
ครับ
train นะฮะทหารอันนี้ทำได้ครับ
ครับ ครับครับแต่ว่าจังหวะในการที่จะส่งปืนให้กับยูเครนเพื่อรบกับรัสเซียเนี่ยมันคล่อมจังหวะไปแล้วหรือเปล่าถ้าจะส่งปืนส่งอะไรต่อมีอะไรให้กับยูเครนมันต้องส่งในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในช่วงเปลี่ยนผ่านของสถานการณ์ไม่ใช่หลังจากที่เขาเคลื่อนเข้ากรุงคีฟแล้วค่อยส่งปืนมันส่งไม่ทันแล้วนี่